สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Chawee Downham อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรานำสแตมป์ของรัชกาลที่ 6 มาให้ชมกันค่ะ มีประวัติโดยย่อของสแตมป์ชุดแรกในรัชกาลที่ 6 นะคะ ก็คือชุดเวียนนา เนื่องจากจัดพิมพ์ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย วันแรกจำหน่ายก็คือวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2455 รศ. 131 เป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในสแตมป์นะคะก็คือผินพระพักตร์กึ่งซ้าย ภายใต้กรอบลายไทย แล้วก็มีระบุคำว่าสยามนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ หลังจากได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสภาสากลไปรษณีย์ UPU หรือ Universal Postal Union เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2428 โดยชนิดราคาตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป และได้นำพระมหาพิชัยมงกุฎและพระวชระเป็นรูปวชิราวุธประกอบด้วยนะคะ และออกแบบโดยซินยอทามาโย มี 12 ชนิดราคานะคะ ก็ได้แก่ราคา 2 สตางค์ 3 สตางค์ 6 สตางค์ 12 สตางค์ 14 สตางค์ 28 สตางค์ แล้วก็มีราคา 1 บาท 2 บาท 3 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท จัดพิมพ์ที่โรงพิมพ์ Imperial Royal Court State Printing Work เมืองเวียนนา ประเทศออสเตรีย ใช้การพิมพ์ด้วยวิธี Engrave และนี่ก็คือประวัติโดยย่อนะคะของสแตมป์รัชกาลที่ 6 เรายังมีสแตมป์อีกหลายๆชนิดนะคะ ทั้งสแตมป์เก่าสแตมป์ใหม่ แล้วก็สแตมป์ไทยและต่างประเทศนะคะ อย่าลืมติดตามชมไปเรื่อยๆว่าเราจะนำสแตมป์อะไรมาให้ชมอีกนะคะ และอยากจะแจ้งข่าวดีนะคะว่าเรามีสแตมป์ของต่างประเทศที่ขายในราคาที่ถูกมากนะคะ คือถ้าใครสนใจสแตมป์แบบไหนนะคะ ก็ลองติดต่อมานะคะ เชิญชมสแตมป์สวยๆไปก่อนแล้วกันนะคะ